อ่าสวัสดีครับ อยู่กับช่อง YouTube เอส เค สรติการนะผม เจอตัวแล้วครับผม เสี่ยเต้ยครับ เจ้าพ่อมาร์คไฟครับผม เดี๋ยวจะเอากาแฟมาให้พี่แกครับ กาแฟครับ
โอ้สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ไม่ได้ใส่
เหนือมาหาไอ้ล่ะว่า ว่าได้หรอวะ
โอ้
มันมาหอดใช่หรอครับ
จ้าคนนี้กันมันกำลังเข้ารถแล้วหัน
โอ้ โหมันเข้าบ่วิดบ่ครับบางหันนี่
มันเข้าได้อยู่แต่มันสิออกบ่ได้
โอ้ ครับ เดี๋ยวผมไปถ่ายหุ่นก็ได้ ผมเอากาแฟมาฝากครับ
โอ้ครับครับขอบคุณหลายๆนี่ที่แอบข้างหน้านี่ละ
ครับ ครับผมครับครับ สวยงามมากครับผม โปรเฟียเสี่ยเต้ยครับผมเจ้าพ่อมาร์คไฟครับ เดี๋ยวผมขอกลับรถก่อนนะครับผม มาย้ายเจ้าฮิตาชิ อี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบขีดสองครับผม ติดต่อเสี่ยเต้ยมาย้ายให้ครับ การพูดคุยนิสัยดีมากครับผม ตอนแรกผมคิดว่าจะไม่กล้าทักนะครับผม กลัวว่า จะ แกจะไม่คุยด้วยครับผม ตอนแรกไม่กล้าทักเลยครับ คุยสนุกมากครับกับเสี่ยเต้ยครับผม เจ้าพ่อมาร์คไฟ เป็นกันเองมากครับผม บางคนนี่ดังแล้วไม่ค่อยอยากคุยกับ คนที่ ไม่ค่อยนี่ครับผมไม่รู้จะพูดยังไงครับผม มันคิดว่าตัวเองว่าดังแล้วครับ เสี่ยเต้ยเป็นกันเองมากครับผม เจอตัวจริงนี่ โอ้โห สุดยอดมากครับผม ไม่หยิ่งเลยครับผม เป็นกันเองมากครับ เลยซื้อกาแฟมาฝากพี่แกผม น่าจะมากันสองคนนะครับผม เห็นผู้หญิงคนหนึ่ง เป็นกันเองมากครับ เดี๋ยวรอชมตอนเจ้าฮิตาชิ ขึ้นเทรลเลอร์เสี่ยเต้ยครับผม ว่าจะสวยแค่ไหนครับ
อย่ามองซ้ายไปอย่ามองหันโอ้โมเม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 
เอาเอาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นอีกมาขึ้นขึ้นออกขึ้นออกขึ้นออก ขึ้นออกขึ้นแขนขึ้นแขนเออตามลงมาดิขึ้นแขนตามลง ตามลงไป ลงขึ้น ลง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  ลงเองลงเอง
ยกคนนี้ยกคนนี้
ยกอีกยกอีกยกอีก ยกอีก ยิงอ่า
มาอยู่นะ
เอาไปขอนใหม่มา
เห็นอยู่
ถอยหลังอีกนะถอยหลัง ถอยหลังอีกน้อยนึงขอตัวมาได้
เรียบร้อยครับผม เจ้าโปรเฟียเสี่ยเต้ยมาส่งจะไปส่งเจ้าฮิตาชิ อี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบขีดสองอยู่กาฬสินธุ์ครับผม เป็นกันเองมากครับผมเสี่ยเต้ย เจอตัวครั้งแรกครับผม เอฟ ซี ครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับผมสวัสดีครับ เดินทางปลอดภัยครับผมเพิ่งเคยเจอตัวจริงครั้งแรกครับผม ไปแล้วไปเป็นหนุ่มกาฬสินธุ์แล้วครับ